จุดเริ่มต้นของการเกิดโรคมะเร็งนะคะเอ่อเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะต้องไปมองในเรื่องของปัจจัยกลุ่มเสี่ยงค่ะ คือความเสี่ยงของบุคคลนั้นๆนะคะ ความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งเนี่ยมีได้หลากหลาย เราก็มองในเรื่องของหลักของ ห้าอ ก็ได้ค่ะ เริ่มต้นจากในเรื่องของอาหารนะคะ การเกิดโรคมะเร็งมันเป็นเรื่องของการสะสมค่ะ หมายความว่าณขณะนี้เนาะสมมุติว่าผู้ป่วยเนี่ยนะคะอายุอยู่ในวัยทำงาน การเกิดโรคมะเร็งก็ต้องไปสืบดูเมื่อเมื่อตอนสมัยเด็กๆแหละว่าสมัยเด็กๆเนี่ยผู้ป่วยมีประวัติ ป่วยง่ายไหมเป็นไข้บ่อยไหมนะคะ พอสืบประวัติไปเมื่อตอนเด็กแล้วเนี่ยก็จะกลับมาที่ในเรื่องของวัยรุ่นแล้วนะคะ ขณะที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเราใช้ชีวิตแบบไหนทานอาหารแบบไหนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าชีวิตวัยรุ่นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือจะต้องทานอาหาร ก็จะทานอาหารที่เร่งรีบแหละค่ะ ตื่นเช้ามาอาจจะไม่ได้ทานอาหาร ก็จะทานกลุ่มพวกของทอดนะคะ กลุ่มไขมันโอเมก้าหกซะเยอะ ใช้น้ำมันทอด ปิ้งย่างทอดเนี่ยก็จะเป็นหลักนะคะ กลุ่มของโปรตีนจากสัตว์มากเกินไป พวกนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของยีนได้เช่นกันนะคะ หรือการที่ไม่ทานพวกกลุ่มคาร์โบไฮเดรตหมายถึงว่ากลุ่มข้าว ถ้าทานกลุ่มข้าวที่มันขัด ออกมากเกินไป เช่นข้าวขาวก๋วยเตี๋ยวเส้นสีขาว น้ำตาลทรายสีขาวเนี่ยนะคะ กากใยอาหารเขาไม่มีหรอก วิตามินที่อยู่ในในกลุ่มของข้าวเนี่ยมันก็จะหายไปนะคะ แนะนำก็คืออยากให้ทานพวกกลุ่มข้าวกล้องนะคะ พวกพวกนี้ก็ยังมีในเรื่องของกลุ่ม วิตามิน บี รวมยังอยู่นะคะ ต่อไปนอกเหนือจากในเรื่องของอาหารแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกาย การใช้ชีวิตนะคะ การออกกำลังกายก็สำคัญ บางคนเนี่ยมองว่าขณะที่ก่อนที่ผมยังไม่ป่วยนะคะ ก็จะบอกว่าผมก็ออกกำลังกายนะ เอ๊ะแต่ทำไมถึงผมถึงป่วยเร็ว หรือว่ามันไม่ควรจะป่วยในขณะช่วงอายุขณะนั้น ซึ่งบางทีเราก็ต้องกลับไปมองว่าการออกกำลังกายของคนคนนั้นเนี่ยออกกำลังกายในช่วงไหน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเย็นค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในการออกกำลังกายช่วงเย็นเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ถูกต้องนักนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยควรที่จะออกช่วงเช้า ทำไมถึงต้องออกช่วงเช้าเพราะอะไร อย่างที่บอกว่าเราล้อไปกับในเรื่องของนาฬิกาชีวิตค่ะ ช่วงเช้าเนาะตื่นขึ้นมาระบบขับถ่ายทำงานถูกต้องไหมคะ ก็ต้องได้ถ่ายอ่ะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการหายใจปอดเริ่มทำงานแล้วนะคะ ก็ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะไปออกกำลังกายหรือไปวิ่งในบริเวณที่มีออกซิเจนเยอะๆนะคะ ต้นไม้เยอะๆนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะคะ คนก็จะออกกำลังกายในลักษณะที่ เช่นตอนเย็นเป็นต้นนะคะ ซึ่งซึ่งบางทีการออกกำลังกายในช่วงเย็นเนี่ย บางคนเนี่ยออกกำลังกายในช่วงห้าทุ่ม เนาะห้าทุ่มเนี่ยมันเป็นเวลาที่ร่างกายต้องพักแหละนะคะสามสี่ทุ่มห้าทุ่มหลังจากนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายต้องพักเซลล์มันต้องมันต้องมีการซ่อมแซมร่างกายช่วงนั้นแหละนะคะแต่เราเอาร่างกายช่วงนั้นไปออกกำลังกายเช่น weight training ไปออก cardio ซึ่งช่วงเวลาการออกกำลังกายช่วงนี้ก็จะไม่เหมาะสมค่ะส่วนปัจจัยกระตุ้นความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งนะคะในข้อที่สามก็จะเป็นในเรื่องของ ความเครียดนะคะการนอนไม่พอนะคะการพักผ่อนไม่เพียงพอบางคนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาก็จะไปนอนในช่วงกลางวันนะคะจริงๆแล้วน่ะนาฬิกาชีวิตตีกลับหัวเลยในเคสในเคสกลุ่มนี้เนี่ยนะคะการนอนช่วงกลางคืนเนี่ย ดีที่สุดเพราะอะไรมันเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยผลิตในเรื่องของฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยลดลงนะคะแต่ฮอร์โมนหลักๆที่ผลิตออกมาก็คือกลุ่มของฮอร์โมนเมลาโทนินนะคะฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เป็นกลุ่ม antioxidant ก็คือเป็นกลุ่มต่อต้านอนุมูลอิสระเป็นตัวที่ส่งเสริมทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยนะคะกลางคืนก็คือมืดสนิทฮอร์โมนเมลาโทนินมันถึงจะผลิตออกเยอะแต่ถ้าว่าอย่างที่บอกนะปัจจุบันคนก็จะทำงานกลางคืนเยอะถูกต้องไหมคะส่วนกลางวันก็จะนอนเยอะซึ่งซึ่งอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัจจัยกระตุ้นที่อาจจะทำให้เกิด การกลายพันธุ์ของยีนได้ในอนาคตส่วนปัจจัยกระตุ้นอื่นอย่างเช่นในเรื่องของการทานในเรื่องของเอ่อยาฆ่าเชื้อที่อาจจะ เกินความจำเป็นคือจริงๆหมอไม่ได้ห้ามให้ให้ไม่ได้ห้ามไม่ให้ทานยาฆ่าเชื้อถ้าเราป่วยเป็นโรคต่างๆแต่หมายความว่าบางทีเนี่ยเป็นโรคนิดโรคหน่อยแล้วเราก็ทานกลุ่มของยาฆ่าเชื้อซึ่งซึ่งกลุ่มของยาฆ่าเชื้อหรือว่าบางทีคนที่ชอบทานในเรื่องของกลุ่มนมกลุ่ม dairy food เนี่ยนะคะพวกนี้มันก็จะไปทำให้ระบบเขาเรียกว่าแบคทีเรียในลำไส้นะคะหรือเขาเรียกว่าโปรไบโอติกในลำไส้เนี่ยมันผลิตน้อยลงนะคะบวกกันกับที่ว่าเราไม่ทานอาหารกลุ่มกากใยอาหารเลยเช่นหัวหอมพวกผักที่มันมีความมีกลิ่นฉุนน่ะนะคะกระเทียมนะคะต้นกุ้ยช่ายหน่อไม้ฝรั่งพวกนี้มันจะเป็นพรีไบโอติกก็คือเป็นอาหารของของกลุ่มแบคทีเรียในลำไส้ถ้าเราไม่ทานอาหารกลุ่มนี้เนี่ยแบคทีเรียในลำไส้เราก็จะถูกผลิตลดลงแบคทีเรียในลำไส้มีประโยชน์ยังไงก็คือหลักๆแล้วเนี่ยจะเน้นในเรื่องของส่งเสริมเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของเราเป็นหลักถ้าเราอย่างที่บอกว่า มีปัจจัยกลุ่มนั้นแล้วอย่างที่หมอบอกเนี่ยการผลิตแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยก็จะถูกผลิตลดลงเช่นเดียวกันนะคะต่อไปสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ กรรมพันธุ์นะคะเช่นคุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งหรือว่าญาติพี่น้องภายในบ้านเนี่ยเป็นมะเร็งก็จะไปโทษเขาว่าก็เพราะดิฉันมีญาติภายในบ้านนั่นแหละเป็นมะเร็งก็เลยเป็นมะเร็งแต่จริงๆแล้วเนี่ยกรรมพันธุ์เนี่ยนะคะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ที่เป็นตัวความเสี่ยงหรือเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดมะเร็งในคนคนนั้นเนี่ย เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็คืออยากจะให้เน้นในเรื่องของการใช้พฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตรงนี้นะคะเป็นหลัก